นอนในเต็นท์ป่ะ ไปแม่เก็บที่นอนแป๊บหนึ่งนะไป ไปรอในเต็นท์นะแม่เก็บที่นอนแป๊บหนึ่งแล้วอย่าให้ขนมอ่ะ นะไปลุกอึ๊บไปรอในเต็นท์ก่อนไป ไปรอในเต็นท์ก่อน ไป ให้ขนมมาอ่ะไปรอในเต็นท์ก่อนอ่ะไปหยิบขนมแล้วไปรอในเต็นท์ไปหยิบขนมแล้วรอในเต็นท์เลยแหมต้องมีตัวประกันไว้ใช่ไหมกลัวแม่ไม่ให้ อ่ะไปค่อยๆไป ไปละตุ้มตุ้ยไปละนู่นน่ะ อ่ะไปรอในเต็นท์ก่อน ถุงมาสิคะ นั่นแหละเอามาให้แม่เอามาให้แม่มากินตรงนี้หยิบถุงขนมมา เอามาให้แม่ค่ะ มาเดี๋ยวแม่ไปส่งหนูก่อนแม่รดน้ำต้นไม้อีกแล้ว พูดอะไรมากไม่ได้เอาถุงขนมล่ะถุงขนมล่ะลูก คาบมาไม่ได้หรอ เก่งมากเอามา แม่พูดเยอะใช่ไหมหมาเมาที่ตาใช่ไหมอ่ะนั่งลง นั่งลงค่ะสวัสดีค่ะ เย้ อ่ะเดี๋ยวแม่มัดตูดเอาหนูลงไปส่งก่อนวันนี้แม่ต้องรดน้ำต้นไม้ลูก แป๊บหนึ่ง อ่ะไปแม่ไปส่งไว้ก่อนอ่ะมาเอามาเอาตัวไหนอะคะ ไปส่งไว้ก่อนไปส่งไว้ก่อน เร็ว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  เร็วนะไปเลยนะไปเลยนะ ฝากด้วยรดน้ำต้นไม้อ่ะไป นั่งลง นั่งดีๆโอ้ยเจ็บตีน เดี๋ยว อ้าว ถอดเสื้อชุบเสื้อผ้าก่อนไป
ดีดีดีข้างนี้มา ยก
อืม อ่ะ
อะไรอะไร
เอาเสื้อมาให้แม่ด้วย
อะไร อะไร
โอ้ยหยิบดีๆได้ไหมหยิบขึ้นมาวางดีๆหยิบขึ้นมาดีๆ
เอาใหม่เอาให้ได้
<laughs> ชีวิต เอาให้ได้เอามาวางให้แม่ใหม่ วางบนขา
ให้แม่ให้มือแม่เอาไปให้มือแม่ เอาไปให้มือแม่
ไม่ต้องละ นอนละเมอพุงเต้นระบำค่ะดูดิคะ <laughs> จริงๆมีเสียงด้วยนะแต่มันเบาๆลองอีดอีด <laughs> แล้วก็พุงเต้นเต้นเต้น ไปเอาลูกบอลไป ตอนนี้ถือลูกบอลเล็กๆพอกับปากพอ ไป ไปไป ไป สิ ป้าปิดร้านหรือยัง จะขึ้นบ้านเลยไหมขึ้นบ้านเลยหรือเปล่า ไปนู่นละ นะเดินไปละ ไปขึ้นบ้านก่อน ไป โอ้โห มาเร็ว ไป ไปได้แล้วไป เร็ว โอ้ยมันเกินไปแล้วพาเพลิน โอ้ย แม่ไปแล้วนะงั้นแม่ไม่รอแล้วนะ
หนูจะนอนตรงนี้นอนตรงนี้กับป้านะ นอนกับป้านะ
ไปเถอะ ไป ไม่เข้าร้านจะเข้าไปทำไม เอาไปแล้วเขาไปส่งแล้วนู่น ไป มาให้ป้าเขาดับไฟตรงนี้ด้วยมา เร็วๆไปเร็วๆ
ไปแล้วไปเลย
มาป้าเขาปิดไอ้นี่ก่อนปิดร้านให้ป้าก่อนมา ตุ๋ยตูดซะเลยไป ไปเลย ไป ไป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  ไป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  อ่ะเชิญ
นะ
นั่นไงติดคอเห็นปะอันนี้แหละคืออาคารติดคอของพาเพลินค่ะ
ขอยัง
เนี่ยถ้าให้ชิ้นมันไม่เคี้ยวถ้าชิ้นใหญ่ไปอ่ะ นี่ขนาดแบบไก่อบอย่างบางนะเนี่ย ไม่ไหวก็มานอนพอแล้ว
ขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณอย่างเดียวไม่ต้องรักหรอก
ต้องมามองแม่
เร็วขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อย เร็ว
เออ
ครั้งหนึ่ง
เออไปนอน ไม่ได้คือแล้วก็ติดคอก็ไม่ต้องกินแล้ว รู้ป่ะ ติดคอก็ไปนอนเลย
ให้ตลกด้วย ตลกด้วย อือ กันก่อน นี่แน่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 ต้องเล่นต้องไล่เวทไล่เวท ไล่เวทก่อนใช่ไหม
ต้องโดนขบหูต้องโดนขบหู
มึงเปิดก่อนใช่ไหม
อุ้ย มันกัดเอ็นร้อยหวายด้วยนะมันงับข้อเท้าด้วยนะ เออ
ไอ้วัว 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 แล้วก่อน แล้วก่อนเยอะ แล้วก่อน ต้องมองแม่ไม่มีนมนะแล้วก่อน เยอะ ก่อนแล้วก่อน
อ่ะรักปลาก่อน แล้ว อึ๊บ อึ๊บแล้วแล้วแล้วแยกย้ายกันเข้านอนแล้ว ไปแยกรักปลาไม่รักเขาเหรอไม่รักเขาเหรอไม่รักปลาเขาแล้วเหรอ ไม่รักเขาแล้วเหรอ อ่ะไปแล้ว แล้วจะได้แยกย้ายกันเข้านอน อึ๊บอึ๊บเช็คเช็ค เอ้ยมันลุ้นกันเหงื่อจะแตกเลยลุ้นกันเหงื่อจะแตกเลยเอ้ย ไปนอนแยกย้าย โอเค โอเค ไม่มีรางวัลนะนอนนะสลายโย สลายโย ไหนอะภาพหูเหรอหูมันยาวเกินไปอะเป็นตัวอะไรอะ
สิงโต
เออ
สิงโตตัวเมีย
เอออ่ะไปนอน
สิงโตตัวเมีย
ไปนอนไปนอนไปนอนแม่เข้าห้องน้ำแล้วอืม